เอาละครับทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นนะครับวันนี้ก็จะบอกสาเหตุนะครับทำไมเราไม่ควรซ้ำศพนั่นเองนะครับผมเอ้ยคือซ้ำศพเนี่ยมันธรรมดาไปเว้ยเดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีกันดีกว่านะครับบอกเลยดีกว่าเยอะมาแปลกๆเซนอิซิแต่มีค่ากระสุนไม่มีตังค์อะรอไปก่อน กลับมาอีกรอบได้ไหมหยอกครับหยอก ไหน คนเก่ง จะเลือกปืนอะไร คนนี้นะครับก็น่าจะเป็นวัยรุ่นลาวเฮ้ย คนลาวตึงหรือเปล่า ปึ๊บม้วนมาม้วนมา ฟึบเลยฟึบเลย คำดาวคำดาวคำโดคำเดนะครับ เรียบร้อยนี่เราต้องวิ่งมาเปิดตูดฟึบ ปึ๊บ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 นี่ ใครเขาซ้ำศพกัน ปัญญาอ่อน นะครับเปิดตูดดีกว่า
ตายพร้อมเดียวแล้วพาทีมเขาชนะโอ้ยขวงเลย
เถื่อเว้ย เว้ยเหี้ย ชอบปะ
ไอ้ยาย่อย
เหี้ยย่อย
โอ้
ไปก่อนเลยเพื่อน ไปก่อนเลยเพื่อน ไหวไปก่อนเลยเอาเลยเพื่อน สวยเพื่อนสวย ตลกไอ้สัส
มันเจ็บมาเหลือมันเป็นหัวเข่า หัวเข่า
เปิด
เอ้ามัน เออบท
ตำหน้าเลย
ปึ๊บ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 
บอบ้านลมพูดจากเด็ก
ได้กดคุย ตอนเด็ก
ยิงหมุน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 โจเอ้า
เปิดตูด
ตึงเอ้ย
เฮ้ย โคตรวินอะ
อดีตดีลองโซ่ให้มันหน่อย
โคตรวินอะ
เอาโย่ดิเลย
ขอกระสุนหน่อย
เราก็เปิดตูดไปนะครับ
เดี๋ยวไป ฟ้าวเดี๋ยวฟ้าว โซ่ได้ เดี๋ยวฟ้าว มึง
สวยเพื่อนสวย สวยเพื่อน
เร็วเร็ว ได้แล้ว
ขำอะไรวะ ไหวไหมเนี่ยเพื่อน
ส่วนหลายมีแต่คนเวียดได้เนาะเขาเฮ็ดเนาะเอาเปิดเขาเจ้าพวก เขาเจ้าลิ้นนะคะ
ขอได้ปะล่ะเพื่อนตัวนี้กูขอได้ไหมล่ะ เปิดตูด นี่อ่ะ
โอ้ยเตเฮล เดี๋ยวมันนั่งย้อนแล้วมันเข้ากนท้องกูอยู่ เออย้ายมันไปเอาย้ายมันไปตัดต่อนะคะ
อะไรดีอะไรดี
แล้วก็ใส่เสียงแบบคือตัวคือขี้อะ
ลูกซองแล้วกันลูกซอง
เยส เอาปืนซองยาวมาด้วย
พูดเหี้ยอะไรอ่ะไม่ได้ยินอ่ะ
ตอนนั้นก็เล่นปืนซองยาว
ซองยาวอะ
ในระบบ
ไม่เคยเห็นนะ เฮ้ยเพื่อนเอาจัดเพื่อนเอาจัด เพื่อนเอาจัดนี่
ว้าย sorry อ๋อ มึง โอ้ยมึงโชว์ด่าแค่นั้นแหละอีห่ามึง เปลี่ยนเงินเอาเท่าไหร่ละ
จะรั่ว ไฮไลท์ไฮโล ปีโป้5 บาท ปึ๊บ เพื่อนกูกิบจัดอะ เพื่อนกูเงียบกิบเลยอะ เพื่อนกูไปแล้วนะครับ AFK ไปแล้วไปขออนุญาต ไฮไลท์ไฮโลปีโป้5 บาท ยำยำช้างน้อยนี่เพื่อนกูมา เพื่อนกูมามันดันมาเพื่อน ฟึบฟึบ ฟึบ มันอยู่นู่นเพื่อน สวยเพื่อนสวย น่ะชิว โคตรปั่นอะ